ก็ได้ค่ะ เนื่องจากนะคะอย่างที่บอกไปเนาะก็คือตั้งแต่เรียนมานะคะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ทางการเงิน แล้วก็บริการทางการเงินต่างๆ ตอนนี้ค่ะมันมีมากมายเลยหลากหลาย แล้วก็มีความซับซ้อนมากขึ้นด้วยอย่างเมื่อก่อนนะคะ แต่ละผลิตภัณฑ์ก็จะมีความค่อนข้างตรงๆเนาะชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์เขาทำอะไรบ้าง แต่สมัยนี้ค่ะในโลกยุคนี้ที่แบบมันมีเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะทำให้ผลิตภัณฑ์บางอย่างค่ะ มันมีพัฒนาการมากขึ้น มีความซับซ้อนในตัวเองมากขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะ เราควรเรียนรู้ค่ะเรื่องของสิทธิแล้วก็หน้าที่ค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้เรานะคะ เข้าใจแล้วก็ได้ประโยชน์ในผลิตภัณฑ์นั้นๆค่ะ รวมถึงเป็นการลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้บริการด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะหัวข้อการนำเสนอในวันนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อค่ะ ก็คือในเรื่องของสิทธิหน้าที่แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็จะมาชวนกันค่ะเรียนรู้ในเรื่องของเรื่องร้องเรียนที่มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ หัวข้อแรกเลยค่ะ ก็คืออยากมาชวนคุยเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานค่ะ ที่ทุกคนควรทราบว่า เรานะคะในฐานะผู้ใช้บริการทางการเงินเนี่ยเรามีสิทธิอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะในเรื่องของการรับข้อมูลค่ะ เราต้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เราค่ะสามารถปฏิเสธได้ค่ะหากถูกเสนอขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในแง่ของรายละเอียดแต่ละสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันในสไลด์ถัดๆไปนะคะ เดี๋ยวอันนี้ให้เห็นภาพรวมก่อนนะคะ สิทธิที่2ค่ะ สิทธิที่จะเลือกนะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินรวมถึงบริการได้อย่างอิสระนะคะ สิทธิที่3เลยก็คือเราสามารถร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมได้ค่ะ หากเราพบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็สิทธิสุดท้ายนะคะ สิทธิที่4ก็คือเรานะคะจะต้องได้รับการพิจารณาค่าชดเชยค่ะ หากเกิดความเสียหาย ซึ่งความเสียหายนั้นนะคะ เกิดจากตัวสถาบันการเงินหรือ ผลิตภัณฑ์ที่เราไปใช้บริการนะคะ ตัวสิทธิ์แรกเลยค่ะ ที่เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของการรับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนนะคะ เวลาค่ะเราต้องการหรือสนใจผลิตภัณฑ์ใด ๆนะคะ เวลาเจ้าหน้าที่มาให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์หรือบริการต่างๆแก่เราค่ะ เขาต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนค่ะ รวมถึงเงื่อนไขต่างๆด้วย ถามว่าถูกต้องครบถ้วนเนี่ยมันแค่ไหนนะคะ ก็คือสิ่งที่ได้มาค่ะ ต้องเพียงพอต่อลูกค้าอย่างเราค่ะในการตัดสินใจที่จะใช้บริการทางการเงินหรือใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลิตภัณฑ์ที่ถูกเสนอขายค่ะ มีมากกว่า1ผลิตภัณฑ์ขึ้นมา อาจจะมีทั้งผลิตภัณฑ์หลักแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมนะคะ เจ้าหน้าที่ค่ะมีหน้าที่ที่จะต้องให้ข้อมูลค่ะให้ครบถ้วนทั้งผลิตภัณฑ์หลักแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เสริมแยกกันให้ชัดเจนนะคะ เพื่อให้เราสามารถ เข้าใจได้ค่ะว่าผลิตภัณฑ์หลักมีข้อมูลแล้วก็เงื่อนไขอะไร แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมนั้นมีข้อมูลแล้วก็เงื่อนไขอะไรในการตัดสินใจด้วยค่ะ ทีนี้นะคะในข้อที่3ค่ะใดๆก็ตามถ้าเจ้าหน้าที่ค่ะมีการเสนอขายหรือให้ข้อมูลนะคะ ผ่านทางไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์อีเมลนะคะหรือ SMS ต่างๆค่ะ ลูกค้าอย่างเรานะคะมีสิทธิ์ ที่จะเลือกค่ะไม่ให้เขาหยุดการติดต่อค่ะแบบบอกว่าไม่ต้องติดต่อมาทางโทรศัพท์ได้ไหมเราอาจจะไม่สะดวกรับ การบริการหรือการให้ข้อมูลทางด้านช่องทางนี้นะคะ ก็คือลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการรับข้อมูลได้ค่ะ ต่อมาเลยนะคะในสิทธิ์ที่2ค่ะเรื่องของการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างอิสระนะคะโดย อันนี้ขอยกเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะมันจะมีหลายๆครั้งที่เราอะค่ะต้องการทำตัวบัตรเดบิต คู่กับตัวบัญชีเงินฝากที่เรามีนะคะเราก็เดินทางไปที่ธนาคารหรือสาขาใกล้บ้านนะคะบอกว่าเราต้องการทำบัตรเดบิตแต่กลายเป็นว่าค่ะเจ้าหน้าที่ดันเสนอขายตัวบัตรเดบิตของเราแต่มีการพ่วงตัวประกันบางอย่างประกันอุบัติเหตุหรือประกันอะไรก็ตามมาด้วย เรานะคะในฐานะลูกค้าค่ะเรามีสิทธิ์บอกเขาว่าอ๋อไม่ต้องการตัวนั้นนะคะหากว่าเราฟังเงื่อนไขแล้วเรียนรู้รับรู้ตัวข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ยค่ะแต่ว่าเรายังคงยืนยันว่าต้องการทำบัตรเดบิตอย่างเดียวไม่ได้ต้องการให้มีตัวประกันผูกมาด้วยเราสามารถบอกเขาได้ค่ะว่าขอเลือกใช้บริการหรือขอทำตัวบัตรเดบิตเฉพาะตัวที่เป็นบริการของบัตรเดบิตเท่านั้นไม่ต้องการตัวประกันนะคะ แต่มันก็จะมีบางกรณีค่ะที่เป็นกรณียกเว้นอย่างการขอสินเชื่อบางประเภทนะคะมันก็จะ ผู้ให้บริการค่ะสามารถบังคับเสนอขายตัวผลิตภัณฑ์พ่วงได้นะคะอย่างเช่นเราไปขอสินเชื่อตัวสินเชื่อบ้านหรือสินเชื่อรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะทางสถาบันการเงินสามารถค่ะบังคับให้เราซื้อตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นประกัน พ่วงกับตัวอันนั้นได้อย่างเช่นถ้าเราไปขอสินเชื่อบ้านเราควรจะต้องทำประกันวินาศภัยที่คุ้มครองตัวบ้านนั้นด้วยแต่ใดๆก็ดีค่ะอันนี้คือเขาบังคับให้เรามีได้แต่เขาไม่สามารถบังคับให้เราซื้อกับเขาได้ค่ะสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถไปเลือกได้ค่ะว่ามีประกันที่คุ้มครองตัวบ้านเนี่ยที่ไหนบ้างที่ตรงตามเงื่อนไขแล้วก็เราอยากทำก็คือเราสามารถเลือกทำได้นะคะ ทีนี้ค่ะในแง่ของตัวอย่างนะคะอย่างประกันวินาศภัยเนี่ย จำเป็นที่จะต้องทำหรือไม่นะคะก็คือบอกได้เลยค่ะว่าอันเนี้ยจำเป็นแต่ว่าอย่างที่บอกไปสไลด์ตะกี้นะคะก็คือลูกค้าอย่างเราค่ะมีสิทธิ์เลือกว่าจะทำประกันกับบริษัทใดก็ได้นะคะแต่ในกรณีของประกันคุ้มครอง ประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อตัว MRTA อันนี้ค่ะอันนี้มันจะเป็นประกันชีวิตนะคะที่คุ้มครองวงเงินสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยอันนี้อยากถามทุกคนค่ะทุกคนคิดว่าตัวประกันอันนี้จำเป็นที่จะ ต้องทำหรือไม่จำเป็นคะ พิมพ์เข้ามาในช่องแชทก็ได้นะคะว่าประกัน ชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อเนี่ยจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะคะในแง่สิทธิ์ที่เรามีค่ะ มีคนตอบเข้ามาว่าจำเป็นนะคะแล้วก็มีบอกว่าไม่บังคับแต่ควรมีครับ ถ้า ในกรณีนี้นะคะสำหรับประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีนะคะแต่ว่าถามว่ามีไว้ดีไหมก็จะดีต่อเรานะคะในฐานะผู้ใช้บริการค่ะหากว่าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันในอนาคตนะคะแล้ว ผู้ขอสินเชื่อไม่สามารถที่จะเรียกว่าไงนะ จ่ายค่างวดต่อได้ค่ะทางบริษัทประกันก็จะเข้ามา ชดเชยแล้วก็ดูแลค่างวดที่เหลืออยู่ของทางผู้ขอสินเชื่อไว้ให้แต่ว่ากรณีที่เป็นประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยอันนี้ค่ะจะไม่ได้เข้าเกณฑ์ว่ามันเป็นประกันที่จำเป็นที่จะต้องทำนะคะ มี หลาย ๆ ท่านเข้าแชร์เข้ามาค่ะว่าจำเป็นก็ด้วยความที่อย่างที่บอกนะคะถ้าเรามองว่าชีวิตเรามันอาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนเนาะการมีพวกนี้ไว้มันก็จะดีต่อคนข้างหลังของเราค่ะแต่ในแง่ของว่าถ้าเป็นสิทธิ์ของเรามัน เขาไม่สามทางสถาบันการเงินไม่สามารถบังคับให้เรามีตัวนี้ได้นะคะ ต่อมาค่ะสิทธิ์ที่3นะคะสิทธิ์ที่จะร้องเรียนเพื่อให้ได้รับ ความเป็นธรรมนะคะถามว่าพฤติกรรมอะไรบ้างนะคะที่มองว่าเราได้รับการกระทำมาแล้วเรารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมและสามารถร้องเรียนได้นะคะก็จะมีตามนี้เลยเรื่องของการได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนนะคะทำให้เราเข้าใจผิดค่ะหรือถ้าเราไปพบนะคะว่ามีการคิดดอกเบี้ยหรือค่าธรรมเนียมต่างๆหรือค่าปรับต่างๆเนี่ยไม่ถูกต้องไม่ตรงตามเงื่อนไขที่แจ้งหรือที่เราทราบมาตั้งแต่แรกนะคะหรือพบพฤติกรรมค่ะของเจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่เอาเปรียบลูกค้าค่ะหรือพบปัญหาเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะคะสิ่งที่ผู้ใช้บริการทางการเงินอย่างเราสามารถทำได้นะคะก็คือให้ร้องเรียนไปที่ call center ค่ะของสถาบันการเงินนั้นๆนะคะเพื่อให้เขาทราบว่ามันเกิดเหตุการณ์หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่เราได้รับนะคะ ในกรณีนี้ค่ะเมื่อเรามีการร้องเรียนผ่าน call center ไปแล้วนะคะหน้าที่ของสถาบันการเงินนะคะเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งความคืบหน้าค่ะว่าเรื่องที่เราร้องเรียนไปแล้วเนี่ยตอนนี้ขั้นตอนกระบวนการมันไปถึงไหนแล้วนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราร้องเรียนไปแล้วไม่ได้รับการตอบรับค่ะหรือไม่ได้รับการแจ้งความคืบหน้าใดๆนะคะก็แนะนำค่ะให้ลองโทรเข้ามาเพื่อขอคำปรึกษานะคะหรือร้องเรียนเข้ามาที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน1213ก็ได้นะคะ สิทธิ์ขั้นพื้นฐานอันที่4ค่ะสิทธิ์ที่จะได้รับพิจารณานะคะค่าชดเชยนะคะหากเกิดความเสียหาย หากว่าเราไปพบปัญหาการใช้บริการค่ะแล้วเราก็สามารถพิสูจน์แล้วก็มั่นใจแล้วว่าความผิดพลาดนั้นนะคะมันไม่ได้เกิดจากตัวเราเนาะมันเกิดจากตัวสถาบันการเงินหรือเจ้าหน้าที่ของสถาบันการเงินนะคะไม่ว่าจะจงใจหรือประมาทเลินเล่อก็ตามทำให้เกิดความเสียหายและเราก็ได้รับผลของความเสียหายนั้นค่ะเรานะคะมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยความเสียหายนั้นๆนะคะแต่ทั้งนี้ค่ะในกรณีที่ถามว่าจะต้องไปติดต่อใครก็คือแนะนำให้ติดต่อหน่วยงานที่กำกับดูแลแต่ก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเกิดความเสียหายกับเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานไหนนะคะกรณีถ้าเป็นบริการของสถาบันการเงินทั่วไปนะคะบริษัทเครดิตหรือสินเชื่อที่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยก็แนะนำโทรเข้ามาที่สคง1213ค่ะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์พวกหุ้นกองทุนรวมหรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าก็ไปที่กลต.ได้เลยนะคะในขณะที่ประกันภัยค่ะแน่นอนว่าต้องไปคปภ.กรณีถ้าหากเราไปมีปัญหาเกี่ยวกับพวกแชร์ลูกโซ่ต่างๆหรือหนี้นอกระบบนะคะแนะนำให้ติดต่อไปที่สสคนะคะ1359ค่ะส่วนถ้าเป็นสินค้าหรือบริการอื่นๆทั่วไปนะคะก็ติดต่อไปที่สคบนะคะเพื่อให้เขารับรู้ค่ะแล้วก็เข้าไปกำกับดูแลให้เกิดความถูกต้องนะคะ เหล่านี้ค่ะก็จะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราควรทราบนะคะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้บ้างใน4หัวข้อนี้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ของผู้ใช้บริการทางการเงินนะคะ สิทธิ์ที่เรารู้แล้วว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างทีนี้มาถึงหน้าที่ที่เราควรต้องทำนะคะ ทุกๆคนอยากแนะนำให้เป็นสิ่งที่เราต้องทำเลยนะคะ เกี่ยวกับว่าทำยังไงให้เราใช้บริการทางการเงิน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้อย่างดีได้รับประโยชน์แล้วก็ไม่เกิดความเสียหายนะคะ อย่างแรกค่ะ ทุกคนควรวางแผนการเงินนะคะ ก็อย่างที่เมื่อวานพี่วันนะคะ ได้สอนเราไปแนะนำให้ไปทบทวนค่ะทำอะไรใด ๆ เกี่ยวกับการเงินต้องก็ดีก็ตามนะคะ เราควรวางแผนทางการเงินอย่างดีค่ะ อย่างที่2นะคะ มีการติดตามข้อมูลข่าวสารทางการเงินอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพราะในปัจจุบันนะคะ พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง รวมถึงในแง่ของสถาบันการเงินที่มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆต่างๆ ออกมามากขึ้นนะคะ ก็ควรติดตามข่าวสารอยู่สม่ำเสมอนะคะ อย่างที่3เลยให้ทำความเข้าใจรายละเอียดค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลก่อนการใช้บริการนะคะ อย่างที่เราแนะนำกันไปเนาะ อย่างเครื่องมือในการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์บางประเภทเนี่ยมันเป็นประเภทเดียวกันก็จริง แต่มันอาจจะมีเงื่อนไขของการให้บริการหรือค่าธรรมเนียมที่ไม่เท่ากันนะคะ ก่อนเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือบริการใดก็ควรจะเข้าใจในรายละเอียดรวมถึงเงื่อนไขให้ชัดเจนด้วยค่ะ อย่างที่4นะคะ ก็เวลาทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ตอนนี้เนาะด้วยความที่มันเป็นออนไลน์ซะส่วนใหญ่เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือทำให้เราสามารถทำอะไรก็ตามอย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเวลาทำธุรกรรมต่างๆค่ะ ควรมีความรอบคอบนะคะ ตรวจทานธุรกรรมความถูกต้องทุกๆ ครั้งก่อนที่จะทำอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ รวมถึงก่อนลงนามในเอกสารต่างๆด้วยนะคะ หน้าที่อย่างสุดท้ายค่ะในข้อที่ 5 ก็คืออันนี้ก็เป็นหน้าที่สำหรับทุกคนนะคะ แม้ว่าในตอนเช้าค่ะพี่ตาลจะบอกว่าเหล่าเจ้าหนี้นะคะไม่มีเวลาจะทวงหนี้กับเหล่าลูกหนี้ค่ะ ก็มีหน้าที่ว่าเขาจะต้องทวงอย่างสุภาพ ไม่ทำอะไรก็ตามที่ไม่เหมาะสมค่ะ ดังนั้นค่ะมากลับกันนะคะ ในฐานะลูกหนี้อย่างเราหรือคนที่เป็นคนขอสินเชื่อ เราก็มีหน้าที่ในการชำระหนี้ที่เราเป็นหนี้กับเขาอยู่นะคะ ห้ามหนีหายไปค่ะมีปัญหาใดๆอย่างที่พี่พลอยแนะนำก็คือให้ไปติดต่อพูดคุยนะคะ แล้วก็ลองหาทางออกร่วมกันดูค่ะ ทีนี้ค่ะในแง่ของหน้าที่เนี่ยมันจะมีบางส่วนที่อยากจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะ เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการทำความเข้าใจในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ แล้วก็การให้บริการค่ะ โดยปกติแล้วพวกผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆนะคะ เขาจะมีเอกสารที่เรียกว่า fact sheet ค่ะ เป็นเอกสารแสดงข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินรวมถึงบริการต่างๆ ให้กับผู้ใช้บริการค่ะ ได้ศึกษาทั้งข้อมูลแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ก่อนตัดสินใจใช้บริการนะคะ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของเราค่ะ ซึ่งใน fact sheet เนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆค่ะ ก็เป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ มีเรื่องของค่าบริการ ค่าธรรมเนียมที่มากับผลิตภัณฑ์นั้น รวมถึงเงื่อนไขแล้วก็ข้อกำหนดต่างๆ ที่ควรทราบนะคะ ก็อยากแนะนำค่ะ เวลามีเอกสารอะไรเหล่านี้มาควรอ่านให้ละเอียดนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นตัวอย่าง fact sheet นะคะ ต้องขอบคุณทางธนาคารกสิกรไทยด้วยที่ให้ความอนุเคราะห์ตัวอย่าง fact sheet มานะคะ ให้เราเอามาเป็นตัวอย่างให้กับผู้เข้าอบรมได้เห็นภาพกันค่ะ อย่างในหน้านี้นะคะจะเป็น fact sheet ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์เงินฝากนะคะ อย่างที่เห็นเลยก็จะมีบอกนะคะ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทไหนมีระยะเวลาเป็นยังไงบ้างรวมถึงอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ที่ ผู้ใช้บริการต้องทราบนะคะ ในหน้าถัดมาอันนี้ค่ะ ก็จะเป็น fact sheet ของตัวสินเชื่อบ้านนะคะ จะเห็นได้ว่าก็จะมีรายละเอียดสำคัญนะคะ ที่ผู้รับบริการค่ะควรจะทราบไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นใดนะคะ นอกเหนือจากค่างวดที่เราอาจจะต้องเจอการปิดบัญชีหรือการรีไฟแนนซ์ในอนาคต เพราะว่าถ้าเราไปเจอดอกเบี้ยที่ดีกว่า หรือเรามีการปรับโครงสร้างที่เราต้องการเนี่ยนะคะ เราก็สามารถศึกษาได้ว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมหรือมีส่วนอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ และอีกส่วนหนึ่งค่ะเรื่องของการคิดดอกเบี้ยตามงวดต่างๆค่ะ อันนี้เป็นการให้เรามา cross check อีกทีหนึ่งค่ะว่าแต่ละงวดที่เราจ่ายดอกเบี้ยไป หรือเรามีการหักเงินต้นไปเนี่ยเขามีการคิดคำนวณได้อย่างถูกต้องหรือเปล่า อันนี้แนะนำว่าก็ควรติดตามแล้วก็ลองคำนวณดูบ้างลองคำนวณตามเขาดูนะคะ เพราะว่าเป็นการช่วยกันเช็คแหละว่ามันเกิดอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนาะเพราะมันเป็นเรื่องของเงินที่เราต้องจ่ายไปค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น fact sheet ค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของประกันนะคะ ดังนั้นค่ะใด ๆ ก็ตามหากยังไม่ได้เข้าใจในผลิตภัณฑ์นั้นจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์บริการหรือว่าทางสถาบันการเงินค่ะมีเอกสารมาให้ลงนามนะคะ แนะนำค่ะให้สอบถามไปที่เจ้าหน้าที่ให้เขาอธิบายเราให้ชัดเจนแล้วก็เคลียร์ในทุกประเด็นก่อนที่จะลงนามไปในเอกสารใด ๆ นะคะ อันนี้ก็ทั้งหมดนั้นค่ะก็จะเป็นหน้าที่นะคะที่ผู้ใช้บริการทางการเงินอย่างเราก็ควรต้องทำค่ะ ต่อมาในส่วนสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้จากเรื่องร้องเรียนนะคะ ก็ได้รวบรวมค่ะพวกเรื่องร้องเรียนที่เข้ามาเยอะๆ หรือคำถามที่เราพบเจอบ่อยๆนะคะ เอามาให้ผู้อบรมได้ทราบกันค่ะ อย่างเรื่องแรกเลยนะคะ สถาบันการเงินมีสิทธิ์เรียกเก็บค่ารักษาบัญชีหรือไม่นะคะ แล้วเราจะทำอย่างไรถ้าไม่อยากถูกเรียกเก็บค่ารักษาบัญชีนั้น อันนี้อย่างที่เราได้คุยกันไปเนาะว่าตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากหรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ยค่ะ มันมีในเรื่องของค่าธรรมเนียมเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว ตอนที่เราไปเปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการแจ้งนะคะว่าแบบมันมีเงื่อนไขหรือค่าธรรมเนียมอะไรบ้าง รวมถึง ผู้ใช้บริการอย่างเราค่ะ สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้เองอยู่แล้วในไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของสถาบันการเงินนั้นๆรวมถึงเครื่องมือที่เราบอกไปนะคะ เรื่องของการเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ดังนั้นนะคะคำตอบในข้อนี้ค่ะ คือสถาบันการเงินเขาสามารถเรียกเก็บค่ารักษาบัญชีได้นะคะ ตามเท่าที่จำเป็นแล้วก็ตามเงื่อนไขที่เขาได้แจ้งไว้ค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามหากเราเป็นผู้ใช้บริการแต่ไม่อยากเสียค่ารักษาบัญชีนั้นค่ะ ให้เราไปอ่านเงื่อนไขให้ดีว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่เราต้องทำให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้ไม่ต้องถูกเรียกเก็บค่าบริการในส่วนนั้นนะคะ เรื่องร้องเรียนต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะคะ ก็มีจดหมายส่งมาจากทางสถาบันการเงินค่ะ ส่งตัวบัตรกดเงินสดหรือบัตรเครดิตมาให้ใช้เลยที่บ้านนะคะ หรือกรณีที่เราเนี่ยมีบัตรอยู่แล้ว แต่อยู่ๆมีค่าธรรมเนียมที่เปลี่ยนแปลงโดยที่เราไม่ทราบเนี่ยทำแบบนี้ได้ด้วยหรือเปล่านะคะสำหรับคำตอบข้อนี้ค่ะ ทางสถาบันการเงินนะคะจะออกบัตรกดเงินสดหรือบัตรเครดิตให้ได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นคนสมัครใช้บริการเท่านั้นค่ะ ส่วนในกรณีของมีการเปลี่ยนแปลงค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ ทางธนาคารค่ะจะต้องมีการแจ้งให้ทราบค่ะ หรือขอความยินยอมจากเราก่อน ถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลงจากตอนที่เราสมัครไปในครั้งแรกนะคะ ถ้าเราไม่ได้รับทราบหรือไม่ได้รับแจ้งก่อนแล้วค่าธรรมเนียมมันเกิดเปลี่ยนไปเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของอยากยกเลิกบัตรเครดิตนะคะ แต่ว่าเพิ่งจ่ายค่าธรรมเนียมไปแล้วปกติบัตรเครดิตเนี่ยก็จะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเป็นรายปีเนาะแต่ว่าปีนั้นสมมติว่าจ่ายไปแล้วทั้งปีแต่เพิ่งใช้ไปได้แค่2เดือนเองเนี่ยอยากยกเลิกแล้วจะได้ค่าธรรมเนียมคืนได้ไหมนะคะ อันนี้ก็ขอเรียนแจ้งเลยว่าเราค่ะสามารถยกเลิกบัตรเครดิตเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ติดต่อทางธนาคารไปค่ะ ว่าเราต้องการรับเงินค่าธรรมเนียมนะคะ ที่ชำระไปแล้วคือในส่วนของระยะเวลาที่เรายังไม่ได้ใช้บริการนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องร้องเรียนเรื่องที่4นะคะ อันนี้ธนาคารนะคะชอบโทรมาเสนอขายผลิตภัณฑ์ไม่อยากรับสายแล้วทำยังไงดี ใครพอจะตอบได้บ้างคะเพราะว่าสไลด์ในตอนต้นก็มีเรื่องนี้ไปเหมือนกัน เราทำยังไงได้บ้างคะ ถ้าธนาคารโทรมาสอบถามนะคะเอ้ยโทรมาเสนอขายผลิตภัณฑ์ค่ะ แต่ว่าไม่อยากรับสายแล้วทำยังไงได้บ้างเอ่ย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเหมียวช่วยตอบให้เอง ก็คือเรามีสิทธิ์นะคะ ที่จะปฏิเสธแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่โทรมาเสนอขายผลิตภัณฑ์ให้แก่เราค่ะ บอกว่าเรานะคะไม่ได้ต้องการรับการเสนอขายผลิตภัณฑ์ทางช่องทางนี้แล้วนะคะ ให้ยกเลิกแล้วก็ไม่ติดต่อเราผ่านช่องทางนี้นะคะ ซึ่งธนาคารค่ะต้องรับเรื่องแล้วก็ไปดำเนินการนะคะ แจ้งไม่ให้มีการติดต่อเรานะคะ ผ่านช่องทางนี้โดยเร็วค่ะ อันนี้นะคะก็อย่างที่แจ้งไปค่ะเป็นรายละเอียดนะคะ ทุกท่านสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้ามีหน่วยงานหรือสถาบันการเงินค่ะที่โทรมาเสนอขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราควรทำอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนกรณีอ๋อบล็อกอ๋อมีพี่ตอบมานะคะ พี่เปรมจิตตอบมาว่าบล็อกเบอร์ไปเลยค่ะ เพราะเป็นมือถือ <laughs> อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ แต่จะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเข้าใจว่าสถาบันการเงินก็จะมีการเปลี่ยนเบอร์มือถือเข้ามาเรื่อยๆนะคะ <laughs> คนที่โทรมาเป็นเหมือนตัวแทนเราแจ้งไปมีผลหรือเปล่า ต้องมีผลนะคะ การเป็นตัวแทนก็คือเหมือนเป็นตัวแทนของสถาบันการเงินนั้นๆ ดังนั้นเขาจะต้องรับ ข้อที่เราแจ้งไปค่ะ ว่าเราไม่ต้องการรับให้มีการโทรมาเสนอขายผลิตภัณฑ์นี้แล้ว เขาต้องรับเช่นกันค่ะ ส่วนในหน้านี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถ้าโทรมาอีกร้องเรียนได้ที่ไหนแนะนำให้โทรไปที่ call center ของสถาบันการเงินนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าใดๆแล้วนะคะ โทรไปทาง call center ของสถาบันการเงินและการเงินนั้นแล้ว แต่ว่าก็ยังมีคนโทรมาเสนอขายเรื่อยๆค่ะ แนะนำให้โทรเข้ามาที่สคง1213นะคะ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ก็คือถ้าแจ้งแล้วไม่ได้ผลแนะนำให้ติดต่อ call center ของสถาบันการเงินก่อน ติดต่อแล้วไม่มีความคืบหน้าหรือยังได้รับ การกระทำแบบเดิมๆอีกก็โทรเข้ามาร้องเรียนที่สคง1213 ได้ค่ะ ต่อนะคะ ส่วนในหน้านี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ความยินยอมนะคะ ในการเปิดเผยข้อมูลของเราในวัตถุประสงค์ทางการตลาดนะคะ ทางสถาบันการเงินค่ะ เวลาจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปเปิดเผยเพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดจะต้องมีการมาขอความยินยอมกับเราก่อนนะคะ โดยต้องมาแจ้งให้เราทราบค่ะว่าวัตถุประสงค์ที่จะเอาไปเปิดเผยเนี่ยเอาไปทำอะไรเปิดเผยให้ใครทราบนะคะ ซึ่งเราค่ะในฐานะลูกค้าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกค่ะว่าเราโอเคยินยอมหรือไม่ยินยอมนะคะ ในเรื่องต่อมาค่ะเป็นเรื่อง ร้องเรียนที่พบบ่อยๆนะคะ ในเรื่องที่ 5 ทำยังไงดีนะคะ ถ้าฝากไม่เข้าถอนไม่ออกโอนก็ไม่ไปค่ะ ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้ ATM Internet Banking หรือ Mobile Banking นะคะ อันนี้ค่ะแนะนำให้นะคะ ถ้าเกิดปัญหาแล้วนะคะ ฝากไปแล้วเงินไม่เข้านะคะ ถอนเงินกดเงินแล้วเงินไม่ออกโอนแล้วเงินไม่ไปสู่คนที่เราต้องการให้ไปถึงนะคะ แนะนำให้ติดต่อนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาไปยังสถาบันการเงินค่ะ ตามรายละเอียดของรายการดังต่อไปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นรายการฝากเงินค่ะ ให้ติดต่อไปที่ธนาคารเจ้าของเครื่องนะคะ ถ้าเราไปกดตู้ ATM นั้นๆนะคะ ส่วนรายการถอนค่ะ แนะนำให้ติดต่อไปที่ธนาคารของเจ้าของบัญชี แล้วก็ถ้าเป็นรายการโอนเงินค่ะ ก็ไปติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีผู้โอนค่ะ ทางธนาคารนะคะ ก็จะไปดำเนินการ ตามขั้นตอนต่างๆของเขาค่ะ ก่อนที่จะแจ้งผลกลับมาให้เรานะคะ หากว่าตอนที่เขาแจ้งผลกลับมาแล้วเนี่ยเราไม่ยินยอมนะคะ เราสามารถให้เขาตรวจสอบแล้วก็สามารถส่งข้อมูลหลักฐานเพื่อให้ธนาคารตรวจสอบเพิ่มเติมได้ค่ะ ทั้งนี้ขอแนะนำตัวเอกสารต่างๆนะคะ ที่ควรเก็บไว้นะคะ เวลาเราทำธุรกรรมต่างๆ ควรเก็บข้อมูลสำคัญไม่ว่าจะเป็นสลิป ข้อมูลการโอนโอนไปให้ใคร เบอร์โอนเป็นใครนะคะ เก็บไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานนะคะ ให้ธนาคารได้ตรวจสอบได้ด้วยนะคะ แต่ใดๆก็ดีค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องมาตามแก้ปัญหาตามเช็ดล้างที่หลังค่ะ แนะนำให้ ปฏิบัติตามนี้เพื่อลดโอกาสที่จะเกิดปัญหาต่างๆค่ะ ตรวจสอบเงินทุกครั้งนะคะ เวลาฝากเงินในตู้ ATM เนาะก็ต้องนับเงินให้ครบถ้วนทุกครั้งนะคะ ก่อนโอนเงินหรืออะไรใดๆ แนะนำให้ทบทวนแล้วก็กดไปดูที่ แอปพลิเคชันของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราโอนเงินไปถูกบัญชีไหมกดเลขเงินไม่เกินไม่ได้มีศูนย์เกินไปหรือเปล่า อยากโอนเงินไป 200 อยู่ๆโอนเงินไป 2,000 แล้วก็ไม่เวลาไปใช้บริการที่ตู้นะคะ ก็ไม่ลืมเอาบัตรออกมาด้วย แล้วก็เวลา login หรือใช้อะไรที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมไป logout ออกจากบริการทุกๆ ครั้งด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการป้องกันตัวเนาะตัดไฟแต่ต้นลมไม่ต้องเกิดปัญหาหรือความยุ่งยากในภายหลังเลยค่ะ เรื่องต่อมานะคะสำหรับการโอนเงินค่ะ กรณีแล้วจะทำยังไงล่ะ ถ้าเราโอนเงินไปผิดแล้วหรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออยู่ๆโอ้วันนี้แจ็คพอตค่ะรวยเฉยเลยมีคนโอนเงินผิดมาให้เราอันนี้เราทำยังไงได้บ้างนะคะ ขอพูดเรื่องของกรณีแรกก่อน ถ้าเป็นการโอนเงินไปผิดนะคะ แนะนำให้ติดต่อไปที่ธนาคารต้นทางค่ะ ทางธนาคารจะไปดำเนินการเรื่องให้ค่ะ เพื่อไปคุยกับปลายทางว่าให้เขายอมคืนเงินนะคะ มันก็จะเกิด2กรณี ถ้าเขายอมคืนเงินอ่ะก็โอเคไม่มีปัญหาใดๆนะคะ แต่กรณีที่ถ้าเขาไม่ยอมคืนเงินค่ะ สิ่งที่ผู้โอนอย่างเราต้องทำนะคะ ก็คือการเก็บหลักฐานแล้วก็นำหลักฐานนั้นค่ะ ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้รับโอนนะคะ ส่วนที่2ค่ะ กรณีถ้าวันนั้นแจ็คพอตค่ะรวยนะคะ มีคนโอนเงินผิดมาหานะทำยังไงได้บ้าง ถ้าเราได้รับเงินโอนผิดเข้ามาค่ะ แล้วอยู่ๆมีคนติดต่อเข้ามาว่าเนี่ยโอนเงินผิดไปหาเธอช่วยโอนเงินคืนมาหน่อยได้ไหมห้ามทำเด็ดขาดนะคะ ให้รอรับการติดต่อจากทางธนาคารเท่านั้น เพื่อให้ทางธนาคารค่ะ เป็นตัวกลางนะคะ ในการดำเนินการแล้วก็โอนเงินกลับไปให้ถูกต้องค่ะ อย่าไปทำเอง เพราะว่าบางครั้งอาจจะถูกหลอกจากมิจฉาชีพก็ได้นะคะ ซึ่งทั้งสองกรณีค่ะ ก็คืออย่างแรกนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าโอนเงินไปผิดค่ะ เก็บหลักฐานทุกอย่างของการโอนไว้นะคะ แล้วก็ติดต่อธนาคารไป อย่างที่สองค่ะ ถ้ามีคนโอนเงินผิดหาเรา ก็ให้อย่าเพิ่งเอาเงินนั้นไปใช้ค่ะ อยู่นิ่งๆ แล้วก็รอรับการติดต่อจากทางธนาคารนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เข้าใจว่ามิจฉาชีพ อ๋อตะกี้เหมือนมีคำถามนะคะ แอบดูนิดนึง คนที่โทรมาเป็นเหมือนตัวแทนเราอ๋อพี่ตาลช่วยตอบให้เพิ่มเติมนึกว่าเป็นคำถามค่ะ ต้องขอบคุณพี่ตาลนะคะ มีการสรุปคำตอบให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ งั้นเราไปต่อกันเลยที่เรื่องร้องเรียนเรื่องที่7นะคะ ช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดค่อนข้างเยอะนะคะ บางครั้งนะคะ บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของเราค่ะ อยู่ๆก็มีคนนำไปใช้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเราก็เอาบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเนี่ยไปผูกกับทางแอป หรือเว็บไซต์ช้อปปิ้งต่างๆนะคะ แล้วอยู่ๆก็ถูกแฮ็กข้อมูลไปใช้เฉยเลยเนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำค่ะ ให้เรานะคะ เก็บรวบรวมหลักฐานรายการที่ผิดปกติต่างๆนะคะ อย่างเช่นเราอยู่ในไทยแต่อยู่ๆมันมีรายการรูดบัตรจากต่างประเทศอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เราแล้วแน่นอนใช่ไหมคะ ให้เก็บหลักฐานไว้ค่ะ ต่อมานะคะ ให้ไปเริ่มอายัดบัตรเหล่านั้นค่ะ แล้วก็แจ้งไปที่ทางธนาคารหรือสาขาค่ะ เพื่อให้อายัดบัตรทันทีนะคะ ต่อมาค่ะในแต่ละสถาบันการเงินค่ะ ก็จะมีช่องทางให้เราไปติดต่อเพื่อแจ้งปฏิเสธรายการเหล่านั้นค่ะ ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากเรานะคะ ให้เขาไป ตรวจสอบค่ะรายการที่ผิดปกติต่างๆ แล้วก็ช่วยดำเนินการต่อไปนะคะ ธนาคารค่ะเมื่อเราไปติดต่อไปแล้วค่ะ เขาก็จะดำเนินการอายัดบัตรทันที แล้วก็ไปตรวจสอบรายการ หากว่าพิสูจน์ได้แล้วว่าเราไม่ได้เกิดขึ้นจากเราแล้วเกิดจากการที่ถูกมิจฉาชีพหรือใครมาแฮ็กข้อมูลค่ะ เขาก็จะดำเนินการคืนยอดเงินตามนั้น หรือไม่มีการเรียกเก็บยอดเงินนั้นกับเรานะคะ ส่วนต่อมาค่ะ อันนี้ก็อย่างเช่นกันนะคะ การไม่เกิดปัญหาคือดีที่สุด เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาใช้บัตรเครดิต บัตรเดบิตใดๆในทางออนไลน์นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่เอาเงินไม่เอาไปผูกไว้บางคนใช้วิธีการแบบผูกบัตรไว้เลย อันเนี้ยก็แล้วแต่ความสะดวกของคนนะคะ แต่ว่าถ้าเอาให้ปลอดภัยคิดว่าการกรอกรหัสเป็นครั้งๆไปอาจจะดีกว่าค่ะ แนะนำให้มีการผูกแบบพวกการขอรหัสเพิ่มเติมนะคะ ก่อนเกิดธุรกรรมใดๆด้วยอย่างเช่นการขอ OTP เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนอีกครั้งนะคะ ก่อนที่รายการจะเกิดขึ้น ก็แนะนำให้ใช้บัตรหรือใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในปัจจุบันอย่างระมัดระวังกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องร้องเรียนเรื่องที่ 8 นะคะ คุณย่าช็อกมากเลยนะคะ มีแอปพลิเคชันในมือถือ แล้วก็ผูกบัตรเครดิตไว้ค่ะ คุณหลานเอาไปเล่นนะคะ แล้วก็อยากเล่นเกมเนาะอยู่ๆก็ไปใช้แอปพลิเคชัน แล้วก็บัตรเครดิตที่คุณย่าผูกไว้ซื้อนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย พอสุดท้ายนะคะ มีบิลเรียกเก็บมาคุณย่าก็ตกใจมาเป็นแสนเลยนะคะ หลังจากที่หลานของเราเอาไปรูด ถ้าอย่างเงี้ยทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็ในแง่กรณีนี้ค่ะ ก็คือคงต้องเป็นการเหมือนวัวหายล้อมคอกแล้ว ก็คือเกิดขึ้นไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นไปอาจจะแก้ไขไม่ได้ แต่เราต้องป้องกันค่ะ ไม่ให้ในอนาคตเกิดขึ้นอีก คุณย่าหรือเรานะคะ ก็อาจจะไปเอาแอปพลิเคชันนั้นออกนะคะ มีการตั้งค่ะ เพื่อให้เราได้รับรู้เนาะว่าเดี๋ยวนี้รายการบัตรเครดิตพอมีการใช้เนี่ย มันก็แจ้งเตือนกลับมาที่ผู้ใช้บัตรหรือเจ้าของบัตรได้ ก็แนะนำให้มีการแจ้งเตือนค่ะเผื่อบางทีมีรายการอะไรที่เราตกใจเราจะได้จัดการได้ทันท่วงทีหรือไม่ทำให้มันบานปลายไปกว่าเดิมนะคะ ทีนี้ค่ะมาสรุปสาระสำคัญในเรื่องของสิทธิแล้วก็หน้าที่กันนะคะ หลักๆที่อยากจะสรุปเลย ก็คือสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราควรมีค่ะ เรื่องของการได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน เพียงพอต่อการตัดสินใจนะคะ แล้วก็สามารถปฏิเสธการเสนอขายได้ สิทธิที่2ค่ะอย่าลืมนะคะ ว่าเรามีอิสระในการเลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ เขาไม่มีสิทธิ์บังคับเรานะคะ ถ้าถูกบังคับก็สามารถร้องเรียนได้ค่ะ สิทธิที่3เลยนะคะ ก่อนที่จะ ในเรื่องที่3ค่ะ เรื่องของการนำข้อมูลต่างๆ ไปใช้เพื่อการตลาดนะคะ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ใช้บริการก่อน แล้วก็เรื่องของการร้องเรียนค่ะ เราสามารถร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมได้รวมถึงเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้ได้รับค่าชดเชยนะคะ หากเกิดความเสียหายค่ะ และสุดท้ายค่ะ นอกจากสิทธิที่เรามีแล้วอย่าลืมหน้าที่ที่เราต้องทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการเงิน ติดตามข่าวสารทำความเข้าใจรายละเอียดต่างๆ ตรวจทานความถูกต้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เป็นหนี้ก็ต้องชำระนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่ให้ทุกท่านสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ เกี่ยวกับพวกหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะ ว่า Market Conduct ในปัจจุบันตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้แนะนำให้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมหลังจากคลาสวันนี้กันนะคะ ใช้เวลาได้อย่างดีเลยนะคะ เหลือเวลาอีก1นาทีค่ะ มีท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรืออยากแชร์ว่าเราเคยเจอเหตุการณ์อะไร แปลกๆหรือไม่สมควรบ้างไหมคะ?